คนนั้น แล้วพี่ไปเนี่ยลำวงบัวแดงไปเหรอ
นี่ ยัง ไปห้องพี่บัดรวมนี่แต่ละนี่3,000กันเลย
เอามั้ง ก็มาเอาไหม
ให้ข่าวผมเอาไว้อัน
อืม
หายก็บ่เป็นหยัง
อันนี้เอฟ
จริงๆแล้ว คนในคลิปนี่จริงๆเขาเอามาคืนตั้งแต่วันคืนนั้นแล้วครับ เพราะว่าเพิ่งได้ติดต่อกันเมื่อวานนี้ครับ เขาเอามาคืนตั้งแต่คืนวันที่8หลังจากที่เขานำออกมาจากปั๊มนะครับ เช้ารุ่งขึ้นไงครับผมไปแจ้งความเนาะ แต่ว่า ตำรวจร้อยเวรที่รับเนี่ยครับ เป็นคนละคนกัน คนที่รับนี่ไปราชการต่อ แล้วก็อีกคนที่รับแจ้งความผมเนี่ย ก็ไม่ได้เขาไม่ได้ฝากเรื่องไว้ไงครับก็เลยติดต่อกันไม่ได้
แล้วมาทราบอีกทีตอนไหนครับ
ก็มาทราบเมื่อวานครับ
เราไปทราบได้ยังไงครับว่า
ทราบเมื่อวานเพราะก็มีน้องกู้ภัยครับน้องกู้ภัยคนหนึ่งเขาบอกว่าเห็น พี่เขาเอามาส่งคืนนั้นละมาถามว่าเอาไปส่งได้ที่ไหนเงี้ยครับ ผมก็เลยไปถามน้องกู้ภัยแล้วก็เขาก็บอก แล้วก็เลยมาเช็คไอ้บันทึกประจำวันครับก็เจอ
แล้วก็อยากฝากขอบคุณทาง ผู้ที่เก็บได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ต้องขอบคุณพี่ วิเชียรสมหวังมากเลยครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้คืนนี่ผมก็ไม่มีอะไรหากินเหมือนกัน
อืม
ก็แล้วก็ขอบคุณ เพื่อนๆชาวโซเชียลด้วยครับที่ช่วยกันแชร์ กลุ่มนักดนตรีแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับผม ก็แล้วก็พี่ๆตำรวจครับช่วยกันทุกฝ่ายเลยก็ ติดตามให้จนหาเจอเลยครับ ต้องขอบคุณทุกคนครับ